สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญสุขสบายออกมาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ของวัดริมคนนำมาให้ได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองลักษณะของพิมพ์พระชัดเจนครับเดี๋ยววันนี้ก็นำเอาอีกแบบหนึ่งนะครับนำมาให้ได้ชมนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เลี่ยมกรอบไว้ก็เดิมจากวัดนะครับ มีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามา ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดลักษณะเหรียญของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมา มองทะลุผ่านกรอบพลาสติกลงไปก็จะมองลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นเสียงขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกนูนมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจน โหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาด้านบนทั้งสองข้างนะครับ ความคมชัดของขอบตาด้านล่าง จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับ มิติความหนานูนของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ พาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องก็จะมองเห็นความคมชัดของผ้าคาดเอวและก็รัดประคตนะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวา ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากกระบวนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะเหมือนความคมชัดของร่องนิ้วชัดเจนครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนครับก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวาชัดเจน ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะเหมือนความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจนนะครับ ลักษณะของปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวา สังเกตฐานขององค์พระฐานดอกบัวก็จะมองเห็นมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ก็จะ อุดด้วยยาแล้วก็โรยด้วยแร่นะครับ สังเกตลักษณะของเม็ดแร่นะครับ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเม็ดแร่ดูแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหลังนะครับ อุดด้วยยาแล้วก็โรยด้วยแร่นะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดเหรียญสุขสบายก็จะมีด้วยกัน หลายแบบนะครับ ในวันนี้ก็ นำเอาแบบที่ อุดด้วยยาแล้วก็โรยด้วยแร่นะครับจำนวนในการจัดสร้างก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่เลี่ยมกรอบไมคอนเดิมแจกกรรมการนะครับก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับก็เป็น วิธีในการผ่อนคลายความเครียดนะครับแต่ละคนท่านก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ก็ได้โอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาดูมาชมพระหลวงพ่อทวดเหรียญสุขสบายของวัดห้วยมงคลออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับในวันนี้ก็นำเอา เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับแบบผงเชื่อมด้านหลังอุดด้วยผงยาแล้วก็โรยด้วยแร่นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ